ครับสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็สิมายิง ถาดขนมเนาะครับ ในระยะยิงก็ตามที่ผมนับกล่าวมาก็เกือบ109นะครับ เพื่อครับตำแหน่งเก่าตำแหน่งยิงอยู่ เลยถังสีดำ2ถังไปนะครับ เป็นคลิปต่อจากคลิปก่อนที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วยิงประมาณ59นะครับคลิปนี้ยิง เกือบ109แล้วครับผมนับเลยแล้ว แต่ว่ามันเป็นยิ่ง นี่นะครับ กระป๋อง วันนี้มันเป่าไกลครับ ก็เลยต้องใส่ตัวนี้ครับ ถาดขนม ลมของผมก็อยู่400 psi นะครับ ผมจะยิงให้เบิ่ง2อันนะครับว่ามันสิ ถือหรือบ่ถือนะครับ ไปเบิ่งกันครับนี่ผมมีตั้งเป้าไว้ครับ เป้าบ้านๆครับ เดี๋ยวยิงก็อยู่ไกลนะครับเดี๋ยว ผมก็สิย่างไป หมองยิงปืนนะครับผมตั้งกล้องไว้นะครับ ไปกันครับ ก็ถือขึ้นนะครับสองลูกนะครับ แต่ว่าลูกหนึ่งบ่ทะลุนะครับ คือมันยิงทางขางครับเป่ามันอยู่ทางขาง มันอยู่จังซี่ครับลูกแรกอยู่จังซี่ครับ ลูกที่สองมันมาจังซี่ครับ มันก็เลยยิงถากซื่อนี่ครับ ก็ ลม400 psi นะครับก็ยิง ระยะ100 เมตรก็ได้อยู่ครับ นี่ครับ2ลูกครับ ครับคลิปนี้ก็ จบรีวิวเพียงแค่นี้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ